อ่ะ อันนี้น้องก็ต่อขึ้นมา ด้านบนแล้วนะคะ ต่อผมสั้นเนี่ยเราต้องเก็บรายละเอียดทั้งหมดนะคะ ไม่งั้นก็จะออกมาเป็นกะลาครอบหรือไม่ก็หมวกกันน็อกนะคะ การต่อผมสั้นเนี่ยเราต้องต่อสับหว่างนะคะ ต่อบางทีน้องๆถามว่าพี่กิ๊ฟต่อสับหว่างเพื่ออะไรนะคะ เพื่อเอ่อสับหว่างเนี่ยมันจะปิดร่องนะคะ ที่เป็นร่องๆนะคะ ต่อสับหว่างเพื่อความเนียนนะคะ การต่อผมเนี่ยเราต้องดูลายผมด้วยนะคะ ดูร่องผมนะคะ เรื่องการจับองศานะคะ น้องๆที่อยากมีความรู้เรื่องการต่อผม inbox สอบถามพี่กิฟได้นะคะ พี่กิฟต่อผมสั้นยังไงไม่ให้เป็นกะลาครอบนะคะ ต่อผมสั้นยังไงไม่ให้เป็นหมวกกันน็อกนะคะ สอบถามได้นะคะ แต่น้องๆบางคนเอ่อที่มาไม่ถูกนะคะบอกพี่กิฟร้านพี่กิฟอยู่ที่ไหนนะคะ อยู่ตลาดรังสิตนะคะ ตรงข้ามฟิวเจอร์รังสิตนะคะ ถ้ามาไม่ถูกทัก inbox ได้นะคะ อันนี้ผมน้องก็จะมา สีออกทองทองนะคะ แต่น้องต่อผมสีดำเดี๋ยวพอเสร็จแล้วช่างก็ต้อง ตกแต่งให้ผมกลมกลมกลืนนะคะ นะคะ ที่ร้านเราจะไม่ปล่อยลูกค้าออกไปแบบนี้นะคะ พอต่อเสร็จแล้วเราต้องตกแต่งให้กลมกลืนนะคะ แล้วก็บางคนที่ไม่เคยต่อผมนะคะ ทางร้านเอ่อก็ จะบอกวิธีการดูแลรักษาผมต่อ ทุกท่านที่มาต่อผมนะคะ จะเคยต่อหรือไม่เคยต่อก็แล้วแต่นะคะเอ่อเป็นหน้าที่ของทางร้านนะคะ ต้องบอกวิธีการดูแลรักษาซึ่งก็ง่ายนะคะ ไม่ยากอะไรนะคะ แต่มันเป็นกฎระเบียบของร้าน อันนี้เราก็จะต่อเก็บรายละเอียดให้น้องนะคะ น้องๆที่อยากได้ผมดีผมถูกนะคะ ช่วงนี้ที่ร้านก็มีโปรแรงๆนะคะ ซื้อมัดแถมมัดฟรีค่ะต่อให้นะคะ เริ่มสตาร์ทที่ ยี่สิบ นิ้วนะคะ กับชุดโปรโมชั่นชุดนี้นะคะ ซื้อมัดแถมมัดฟรีค่ะต่อให้นะคะ ผมดีผมถูกต้องร้านพี่กิฟต์นะคะ อ่าเดี๋ยวเราให้น้องพักก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาดูน้องกันนะคะ ว่า ต่อแล้วจะออกมาเป็นทรงอะไรนะคะ
รถก็ตก เอามา โอ้ยแบบผมจริงไม่มี